สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมทำคลิปขึ้นมามีเนื้อหา โดยได้รับคำถามมาจากคุณทวีศักดิ์ลูกค้าจากชลบุรีนะครับผมซึ่งสอบถามมาว่าฝรั่งหน้าฝนเนี่ยดูแลยังไงเพราะว่าที่สวนของคุณทวีศักดิ์เนี่ย พบพบเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคนะครับผมซึ่ง มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาทำคลิปคลิปนี้นะครับผมซึ่งนอกจากเรื่องโรคแล้วเนี่ย ในหน้าฝนยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยเจอในสวนก็คือรสชาติฝรั่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมซึ่งอันนี้ ผมก็เลยนำแนวคิดแล้วก็ประสบการณ์จากในสวนนะครับผมไม่ได้อ้างอิงเอกสารทางวิชาการแต่อย่างใดเอาประสบการณ์ที่ทำอยู่มาแชร์มาบอกกล่าวให้ท่านล้วนๆเลยนะครับผมซึ่งในประเด็นแรกเนี่ยเรื่องของรสชาติฝรั่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำทำผลฝรั่งจำหน่ายซึ่งก็มีคนติดอกติดใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาตลอดนะครับผมแต่พอช่วงหน้าฝนปุ๊บเอาฝรั่งไปส่งให้ลูกค้าเดิมซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ย แล้วเขามีคอมเมนต์มาว่าฝรั่งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่า เหมือนกับจะหวานน้อยลงกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมฉุกคิดได้แล้วว่า เอามาเอามาวิเคราะห์หาสาเหตุได้ว่า มันทำไมถึงหวานน้อยกว่าลงกว่าเดิมทั้งทั้งที่ดูแลรักษาเหมือนเดิมให้ปุ๋ยพ่นยาหรือว่าบำรุงรักษายังไงเราเหมือนทำเหมือนเดิมทุกอย่าง มีอย่างเดียวที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือในช่วงที่จะ ตัดฝรั่งก่อนที่ผมจะตัดฝรั่งไปจำหน่าย หนึ่งสัปดาห์ฝนตกมาสามวันติดเลยนะครับเพิ่งพอตกมาสามวันติดฝรั่งจะฉ่ำน้ำมากขึ้นได้รับน้ำมากขึ้น ซึ่งคุณลักษณะของฝรั่งเนี่ยเขาเป็นพืชที่ไวต่อสภาพแวดล้อมดินน้ำปุ๋ยการที่ฝรั่งได้น้ำมากขึ้นทำให้เนื้อฉ่ำน้ำมากขึ้น ความหวานก็เลยลดลงดังนั้นแนวคิดของผม เมื่อลูกค้าคอมเพลนมาว่าฝรั่งหวานน้อยลงกว่าเดิมไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับคือยังยังอร่อยเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารอบก่อนหน้านี้เที่ยวไป หวานกว่านี้ดังนั้นผม จึงทำการชดเชยปุ๋ย ชดเชยในที่นี้คือชดเชยปรับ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 ปุ๋ยให้เพิ่มขึ้นเพิ่มปริมาณความหวานให้มากขึ้นเพราะว่าอันนี้ แนวความคิดของผมเกิดจากที่ฝนตกมา เยอะขึ้นฝรั่งได้รับน้ำมากขึ้นแต่ปุ๋ยที่เคยให้เนี่ยมันให้ความหวานอยู่ที่ระดับหนึ่งดังนั้นเมื่อมีน้ำมาเพิ่มขึ้นความหวานของปุ๋ยก็เลยลดลงไปผมจึงเพิ่มปริมาณปุ๋ยให้มากขึ้นสักหน่อยนึงนะครับผมโดยที่เอ่อเพิ่มจากที่เคยให้ต้นละหนึ่งร้อยกรัมก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละห้าสิบกรัมเพื่อให้เขาได้รับปุ๋ยหวานที่มากขึ้นเพื่อมาชดเชยชดเชยมาเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับน้ำที่ฝรั่งได้รับเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่ง พอฝรั่งได้รับปุ๋ยหวานมากขึ้นผลกระทบที่ตามมาเป็นลูกโซ่อย่างหนึ่งก็คือโรคแอนแทรคโนส ถามว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะแอนแทรคโนสเกิดจากเชื้อราซึ่งเชื้อราเนี่ยความหวานในฝรั่ง ความหวานซึ่งเกิดจากน้ำตาลของพืชน้ำตาลในผลไม้เนี่ยเป็นอาหารของเชื้อรานะครับซึ่งเชื้อราต้องการความหวานเป็นอาหารดังนั้น ด้วยความหวานของฝรั่งที่มันมีอยู่ ความชื้นในความชื้นในขณะที่ฝนตกอย่างวันเนี้ยฝนครึ้มๆทั้งวันเลยแสงแดดไม่ส่องเลยสภาพแวดล้อมเหล่านี้ทำให้เกิดเชื้อแอนแทรคโนสลุกลามในสวนได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ไวด้วยดังนั้นเนี่ย เป็นสิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องมาชั่งน้ำหนักผมได้มาคุยกับ แฟนมามาคุยกับคนที่บ้านว่าเราจะทำอย่างไรกันดี มันมีทางเลือกให้ผมอยู่สองทางคือหนึ่งทำฝรั่งให้หวานเหมือนเดิมเพื่อให้ลูกค้าติดใจประทับใจในรสชาติเราเหมือนเดิม แต่ผลเสียที่ตามมาเป็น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 ลูกโซ่ก็คือฝรั่งมีโอกาสจะเสียมากขึ้น กับขณะที่ เรา ไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มความหวานรักษาระดับความหวานไว้ให้ พอแล้วประคองประคองไม่ให้ฝรั่งเสียซึ่งฝรั่งข้อดีก็คือเอ่อแอนแทรคโนสในสวนจะลดลงแต่ฝรั่งจะจืดลงซึ่งตรงนี้ถามว่าเราซีเรียสน้ำหนักมือซ้ายกับมือขวามือซ้ายคือ complain จากลูกค้ามือขวาคือ ฝรั่งในสวนเสีย เรารู้สึก พอตัวผมเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราซีเรียสกับคำ complain ของลูกค้ามากกว่าว่าฝรั่งเราไม่อร่อยเราอยากให้ลูกค้าทานฝรั่งอร่อยแต่พอเราเห็นของเสียในสวนเนี่ยเรารู้สึกว่าเออโอเคเรายอมรับได้นะเราไม่ต้องการเราไม่ต้องการแบบ พอเวลาขายไปแล้วเรามาซีเรียสว่าเฮ้ยลูกค้าบอกไม่อร่อยนะ เราซีเรียสแล้วแต่พอเราตัดฝรั่งมาสิบเข่งยี่สิบเข่งจากที่เคยเสียอยู่ครึ่งเข่ง มาเสียเป็นสักเข่งสองเข่งเรารู้สึกว่าเออยอมรับได้นะยังไงให้ลูกค้าทานฝรั่งอร่อยดังนั้นอันนี้เป็นแนวทางที่ผมเลือกแต่ละสวนจะเลือกไม่อาจจะเลือกไม่เหมือนกันซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชั่งน้ำหนักหรือว่าทำใจทำใจยอมรับได้ยังไงแต่ถ้าบอกว่าจะให้ฝรั่งหวานด้วยหวานเหมือนเดิมเลย แอนแทรคโนสก็ไม่มีเลยซึ่งตรงเนี้ยต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจทุ่มเทเป็นอย่างมากเพื่อให้ผลลัพธ์ได้เกิดผลลัพธ์ มีประสิทธิภาพสูงสุดขนาดนั้นซึ่งแต่ถ้าผมยอมรับเลยว่าผมยังทำไม่ถึงจุดนั้นผมก็เลยเลือกแนวทางที่จะทำให้ลูกค้าได้ทานฝรั่งหวานเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณา กันนิดนึงอันนี้เกิดจากประสบการณ์ที่ทำมาผมซึ่งแอนแทรคโนสเนี่ยอย่างในขณะนี้ ลูกฝรั่งที่ใช้ได้ กำลังจะตัดได้อยู่สองวันสองวันนี้ละ มันหนีไม่พ้นที่ต้องเจอทำคือทำฝรั่งเนี่ยยังไงต้อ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 งเจอโรคนี้แน่นอนคือแอนแทรคโนสนะครับ ถามว่าอย่างนี้ขายได้ไหม ถ้าถ้ากินเองในสวนเนี่ยอาจจะได้แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้สักวัน ตัดแล้วส่งให้ลูกค้าแผลที่ที่แผลที่เป็นเป็นโรคแอนแทรคโนสอยู่เนี่ยจะลุกลามมากขึ้นขยายวงมากขึ้นดังนั้นเนี่ย เห็นที่สวนตัดวันนี้แต่อีกสองวันข้างหน้าแผลอาจจะใหญ่กว้างกว้างกว่านี้จนจนรู้สึกว่ามันดังนั้นถ้าเจอโรคแอนแทรคโนสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กหรือจุดใหญ่ถ้าเห็นไม่สมควรขายเป็นอย่างยิ่งนะครับผม อ่า ถามว่าตัดแล้วทำยังไงต่อ ไม่ควรทิ้งไว้โคนต้นเพราะว่าฝรั่งที่เป็นโรคแอนแทรคโนสนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้ผมตัดทิ้งไว้ตัดไว้ก่อนแล้วทิ้งทิ้งไว้โคนต้นสองวันเพิ่งจะมาเก็บวันนี้ จากวันแรกที่เป็นนะครับผมวันนี้ พอเราตัดลูกทิ้งไม่ใช่ว่าเชื้อแอนแทรคโนสจะตายจะตายจะสิ้นไปนะครับผมเชื้อเขาก็ยังเดินอยู่นะครับผม เดี๋ยวเขายังกินจนกว่าลูกฝรั่งนี้จะเน่าสลายก็ ไม่มีความหวานซึ่งเราบางคนเนี่ยผมเห็นว่าเขาตัดลูกฝรั่งที่เสียออกแล้ววางไว้โคนต้นไม่ได้เอาทิ้งออกไปไหนไม่ได้ออกไปทำลายบางคนก็เอาไปทิ้งไว้หัวสวนใกล้ๆสวนเนี่ยซึ่งจริงๆควรจะเผาทำลายหรือว่าฝังดินเพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ย เอายังวนเวียนอยู่ในสวนนะครับผมการเก็บการเก็บการเก็บลูกที่เป็นเชื้อไปเนี่ยลูกที่เป็นโรคไปแล้วก็เอาไปทิ้งทำลายเนี่ยจะช่วย ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่ามีเชื้อวนเวียนอยู่ในสวน เชื้อราเนี่ย ปัจจัยของเชื้อราจะเกิดอาจจะมีจะมีอยู่ได้ก็สามอย่างคือหนึ่งมีอาหารอาหารของมันคือผลฝรั่งที่กำลังหวานหวานได้ที่เลยเราใส่ปุ๋ยหวาน สองก็คือสภาพแวดล้อม แดดครึ้มๆลมดีๆนะครับผมอุณหภูมิไม่ร้อนมากความชื้นมีเพราะฝนฝนเพิ่งตกนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามคือมีเชื้อซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราตัดเชื้อไปอย่างหนึ่งถึงมันจะมีก็ยังมีส่วนน้อย แล้วการตัดแต่งทรงพุ่มนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับการทำฝรั่งช่วงหน้าฝนที่ผมจะต้องขออนุญาตเน้นไว้เลยว่าทำไมถึงผมต้องเน้นการตัดฝรั่งของผมอันนี้ขอให้ท่านนึกดูอย่างต้นฝรั่งต้นเนี้ยเป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ถ้าผมไม่ตัดแต่งกิ่งอันนี้ยอมรับว่าเป็นกิ่งตอนแล้วก็กิ่งตอนแต่เราไม่ได้ตอนกิ่งเดียวเราก็ต้องคอยตัดแต่งให้เขาโปร่งโปร่งบ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เวลามีแดด ในหน้าฝนวันหนึ่งมีแดดแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงบางวันไม่มีแดดเลยนะครับผม มันต่างกันยังไงกับฝรั่งที่ไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มถ้าฝรั่งที่ไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่ม แดดจะส่องเข้าไม่ถึงในพุ่ม เวลาฝนตกเวลาตอนเช้ามีน้ำค้างลง กว่าในพุ่มจะแห้ง ใช้เวลาครึ่งวันถ้าวันที่ไม่มีแดด แต่ถ้าตัดแต่งทรงพุ่มให้พุ่มโปร่งเวลาลมพัดพัดผ่านได้สะดวก พัดพาเอาความชื้นไปทำให้ฝรั่งต้นฝรั่งเนี่ยแห้งไม่มีน้ำค้างเกาะใบแห้งก็จะช่วยให้เชื้อไม่สะสมอยู่ที่ต้น การตัดแต่งทรงพุ่ม จะทำให้ แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาถึงวันหนึ่งอาจจะมีแสงอาทิตย์สัก สองสาม ชั่วโมงเมื่อส่องเข้ามาทำให้ต้นฝรั่งแห้งเชื้อก็จะ เชื้อก็จะน้อยลงเพราะว่าความชื้นเขาเขาก็จะลดลงด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะทำมาตลอดกับในสวนซึ่งไม่ไม่ไม่ได้เน้นเรื่องเรื่องการฉีดยาแต่เน้นเรื่องการตัดแต่งทรงพุ่มด้วย สำหรับเรื่องการฉีดยาอ่าอันนี้มีคำถามจากสายที่เป็น อินทรีย์ เหมือนกันว่าสาย อินทรีย์ จะฉีดยาอะไรดีซึ่งสำหรับแอนแทรคโนสนี่นะครับผมก็มีบางท่านใช้เชื้อบาซิลัสซับทิลิสซึ่งเป็นแบคทีเรียจุลชีพชนิดหนึ่งแต่ว่าการใช้บาซิลัสซับทิลิสในการควบคุมแอนแทรคโนสเนี่ย บาซิลลัสซับทิลิสไม่สามารถใช้ร่วมกับเคมีได้อย่างสิ้นเชิง ถามว่าทำไม เพราะเคมีนะครับผมจะเป็นตัวการที่ทำลายเชื้อต่างๆ ซึ่งบาซิลลัสซับทิลิสก็เป็นเชื้อเหมือนกัน แต่บาซิลลัสซับทิลิสขออนุญาตเรียกสั้นๆนะครับผมว่า บี เอส ซึ่งเชื้อ บี เอส เนี่ย เราเหมือนกับเราเลี้ยงเชื้อโรคไว้ แต่ บี เอส เป็นเชื้อโรคที่ก่อประโยชน์ ไม่เป็นอันตรายต่อคน บาซิลลัสซับทิลิส บี เอส เนี่ยจะอยู่ถ้าเราเลี้ยงไว้ในสวน เลี้ยงไว้ตามตามตามต้นพืช เขาจะมีหน้าที่เขากินอาหารเหมือนเหมือนเหมือนเชื้อราทั่วไป กินความหวานจากฝรั่ง แต่ว่าเขาจะมีเกราะ เขาจะปล่อยสารซึ่งจะเป็นตัวทำลายเชื้อโรคอื่นๆ เราเหมือนกับว่าเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงเราเลี้ยงสัตว์ไว้เฝ้าบ้าน เราเลี้ยงสัตว์ไว้เฝ้าฝรั่ง เวลาเชื้อราที่ก่อโรคขึ้นมา หรือเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคขึ้นมา ตัว บี เอส เนี่ยจะคอยทำลาย แต่ถ้า การเลี้ยง บี เอส มันมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่ง บี เอส ก็เป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งเหมือนกัน เวลาเจอแดดร้อนๆ เวลาเจอ เอ่อ แสงแดดเขาก็ไม่ค่อยรอด ดังนั้นจึงต้องเติมขยันเติมเชื้อให้บ่อย แล้วคุณควรจะจัดการแปลงในสวน สภาพแวดล้อมในสวนให้เหมาะกับการเลี้ยงเชื้อ บี เอส เพราะว่าเขาก็คืออาจจะไม่ต้องตัดแต่งซุ้มพุ่มมากแบบสายแบบสายเคมี นะครับผม ซึ่งตรงนี้อ่าเป็นสิ่งที่ผมศึกษามาบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เชี่ยวชาญพอสมควรยังไงก็อันนี้ก็ต้องฝากนำความรู้ตรงนี้ที่ผมพูดไว้เป็น guideline เนี่ยนำไปต่อยอดหาสามารถหาความรู้ได้ใน Google นะครับผม เพราะว่ามีอาจารย์อยู่หลาย ๆ ท่านที่พยายามจะใช้เชื้อ บี เอส ควบคุมโรคในแปลงนะครับผม กลับมาวกเรื่อง การตัดแต่งพุ่มฝรั่งกันต่อ ซึ่งถามว่าตัดแต่งพุ่มฝรั่งเนี่ย มีหลักยังไงนะครับผม ซึ่งจริง ๆ เนี่ย ฝรั่งเวลาเราอย่างเนี้ยกิ่งเนี้ยผมตอนกิ่งนะครับผม เนี่ยขออนุญาตกลับมาที่ต้นนี้แล้วกันเพราะว่ามีเห็นแล้ว กิ่งเนี่ย ผมจะขอใช้คำว่ากิ่งที่ไม่มีคุณภาพ เราเว้นกิ่งที่มีคุณภาพไว้ แล้วตัดแต่งกิ่งที่ไม่มีคุณภาพทิ้ง คือซึ่งก็เหมือนกับคนครับผม เราตัดเล็บ ตัดแต่งเล็บสระผม ตัดผมก็เพื่อความสะอาดของร่างกาย เรารู้สึกอย่างไรเวลาที่เราตัดเล็บ เรารู้สึกอย่างไรที่เวลาเราสระผม รู้สึกเบาตัวโล่งหัวสบายนะครับผม ฝรั่งก็เช่นกัน กิ่งที่ไม่มีประโยชน์คือกิ่งที่ อ่าขึ้นไม่เป็นทรง อย่างเนี้ยกิ่งเนี้ยถึงแม้จะมีดอกจะจะมีดอกมีผลมานะครับผม แต่ว่ากิ่งที่เขากิ่งของเขาไม่ได้ตั้งชัน แล้วก็ ถ้ามีลูกเนี่ยเขาก็จะโน้มลงแล้วอาจจะหักได้ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยกิ่งเขาไม่สามารถรับน้ำหนักลูกได้นะครับผม เราก็ขออนุญาตตัดทิ้งเลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมตัดทิ้งไป กิ่งฝอยๆอย่างเงี้ยครับผมกิ่งเงี้ย ขึ้นมาสองกิ่ง กิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่ แต่ว่าอันเนี้ยถ้า ถ้ามีลูกมันไว้ได้ไม่หมด ผมก็ผมก็ไว้สองกิ่งนี้กิ่งหลัก และผมก็ซอยกิ่งเล็กออก นะครับ เขาก็จะเบาขึ้น อ่ะอย่างเงี้ย กิ่งใหญ่ ผมซอยกิ่งข้างออก นี่เลยไว้แต่กิ่งหลักๆมีลูกเราไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไว้ลูกไว้หมดเนี่ย นึกดูแล้วกันฮะถ้าเกิดฝรั่งหงจ้วนสือเนี่ยอย่างพันเนี่ยลูกใหญ่สุดขนาดลูกละครึ่งโลลูกเล็กๆนี่ก็ประมาณลูกละขีดสองขีดแต่ถ้าติดหมดนี่กิ่งก็คือโน้มเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งเราก็เลือกแต่กิ่งที่มีคุณภาพไว้และเราก็จะทำให้ลูกใหญ่ขึ้นด้วยนะครับแล้วเราก็ไว้แต่กิ่งหลักๆพออย่างกิ่งนี่เหมือนกันฮะ ผมก็ตัดทิ้งกิ่งเล็กๆเนี้ยตัดทิ้งเลย กิ่งที่ออกมาตามข้อระหว่างตาจะเน้นเน้นกิ่งที่ที่ยอดมากกว่านะครับผมอันนี้เป็นการตัดแต่งกิ่ง เอากิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากเมื่อกี้ที่ดูว่ากิ่งเป็นพุ่มหนาแน่นมากนะครับตอนนี้ผมก็ อ่ะซอยออกแล้วกัน กิ่งนี้กิ่งใหญ่ผมไว้ลูกได้กิ่งนี้อ่ะ กิ่งนี้กิ่งเล็กเห็นไหมฮะเล็ก ผมก็เด็ดออกเลย เนี่ยอันนี้อันนี้กิ่งใหญ่พอแล้วลำดูลำต้นกิ่งนี้ผมก็ตัดออกเลยนะครับ อันนี้สองกิ่งและเป็นกิ่งใหญ่อันอันนี้ตัดเขาตัดยอดไว้นะครับผมเพื่อเลี้ยงให้โตอันนี้เนี่ย อ่า เห็นไหมฮะว่ามีเพี้ยแป้งอยู่ เห็นตัวไหม เดี๋ยวให้กล้องซูมแป๊บนึงครับกล้อง กล้องอาจจะไม่ถนัด เพี้ยแป้งเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ามัน ผมเพิ่งเห็นว่าในส่วนนี้มีเพี้ยแป้งนะครับผมขาวๆเนี่ยลงไปไกลๆเพี้ยแป้งผมเพิ่งเห็นว่าในสวนเนี่ย มีเพี้ยแป้งกิ่งนี้ดังนั้นถ้าเราอยู่ดีเราคว้า ถังมาผสมยาฉีดเพี้ยแป้งทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวเนี่ยผมว่ามันอาจจะเปลืองยาไปสักนิดนึงดังนั้นวิธีที่ผมเลือกใช้คือตัดกิ่งและนำอันนี้ไปเผาทำลาย เพี้ยแป้งเนี่ยหนึ่งตัวสามารถออกขายได้เป็นพันๆพันๆฟองเลยครับผมดังนั้นตรงเนี้ยในอนาคตถ้าเราเก็บไว้ มันก็จะเป็นแหล่งแพร่กระจายเอ่อเพี้ยแป้งแพร่พันธุ์ ผมเก็บไปไปทำลายปุ๊บ ดังนั้นมันก็ถือว่ามันเป็นหมันไปแล้วผมไม่ต้องไม่ต้องมาฉีดยาแล้วเป็นการถ้าเราเจอไม่เยอะมากเราก็เก็บไปทำลายก่อนแต่ถ้าถามว่าเราเอาแปรงมาปัดได้ไหมแล้วก็ฉีดยาต่อเราเสียดายอ่ะคือมันฝรั่งโดนเพี้ยทำลายไปแล้วมัน ผิวเนี่ยเวลาลูกใหญ่ออกมามันจะไม่สวยแล้วเพราะว่ามันมันโดนโดนกัดโดนแทะโดนดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วมันก็จะออกออกแนวแนวพิการหรือว่าผิวไม่สวยดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ให้ผลที่ไม่มีคุณภาพผมก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับผม จากทีแรกไม่ไม่รู้ถ้าใครไปย้อนคลิปดูนะครับผมที่ผมยืนอยู่พุ่มดูเอ่อทึบดูแน่นตอนนี้ผมก็เล็มแต่งกิ่งมันก็ดูสะอาดขึ้นดู ดูเรียบร้อยขึ้นเดี๋ยวเราก็ จริงๆเนี่ยอยากจะตัดมากกว่านี้อีกเพราะว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่แล้วติดลูกทุกกิ่งเลยถ้าในความเป็นจริงเวลาที่ลูกอยากมากิ่งน่าจะโน้มน่าจะโน้มลงมาแน่ๆดังนั้นเนี่ยอาจจะไว้ลูกได้ไม่ทั้งหมดก็อาจจะเลี้ยงกิ่งไว้ตอนหรือว่าตัดทิ้งไปเลยก็เดี๋ยวอันนี้ก็เลือกว่ากันเรื่องของอนาคตข้างหน้านะครับผมซึ่ง อ่าเราก็ต้องคอยมาดูแลเขาต่อไปเพราะต้นอันนี้ต้นยังอายุไม่ได้ไม่ถึงปีนะครับผม สำหรับวันนี้อ่าถ้าใครมีเรื่องสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามหรือว่าติชม อ่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆมีสรรหาสาระใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดการการ ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้รับความสนใจพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าส่วนเล็กๆขนาดนี้มัน มันแบบได้รับการตอบรับจากผู้คนมากมายนะครับผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ